ไฮโยสวัสดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ครับผมจะมาเล่นมายคราฟครับ นี่ครับมายคราฟ นี่ครับจะผมเข้าไปหน้าปกก่อนนี่ครับตัว skin ผมลืม นำเสนอเมื่อ part ที่แล้ว นี่ครับผมจะเข้าเกมแล้ว ครับผมจะได้เซิร์ฟ part 1เซิร์ฟเก่า ครับ ผมจะตามสัญญานะครับผมจะ ทำ ข้าว ผมขุด seed ไปตั้งแต่ part แรกแล้วครับ กว่าจะได้มายากหนาแสนสาหัส เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขา เอาที่ขุดนี่แหละ ซีดจ้า ถ้าผมก็จะทำอย่างนี้ บอ 3 10 14 5 โอ้ไม่ แกมาจะใช้แกมาจะใช้ โอ้ยเครื่องรวนเลย นี่ครับ เสร็จแล้วผมก็ปลูกเลยครับ ครับผมจะใช้เวลาปลูก จับจับ ปลูกปลูกปลูกสะบัดเทศปลูกปลูกปลูก ปลูกปลูกปลูกซ้ายปลูกปลูกปลูกขวาปลูกอ้าวหมด ร้องเพลงจนเพลินเลย ปลูกปลูกปลูก กลับบ้านไปก่อนนะครับแกะมึงอย่าพึ่งนะ อย่าไม่ บ้านผมอุดมสมบูรณ์ไม่เยอะเลย หญ้าเกิดเยอะแต่มันไม่ดี โอ้ได้แล้ว ได้ของดรอป โอ้ได้5 อันเหรอโอ้ยสุดยอด ได้5 อันเลยเหรอ ตกหลุมรักเธอ ไว้ตายแล้ว โอ้ยปวดเชี่ยว เดี๋ยวผมขอตัดคลิป ไปก่อนนะ ครับผมเอาแค่นี้ก็พอ9 อัน10 9 10 2 9 10 9 10 yes ในละที่ เดี๋ยวมานะเราลงบ้าน ลงอย่าลงอย่าลง โอ้ยลงบ้านตายแล้ว ไหนนะเราปลูกข้าวอยู่ไหนนะ คงจะพอแป๊บนึงครับ ไม่ แป๊บนึงครับ ข้อความเข้าเยอะ
บอกเล่าให้เราฟังกันได้ผ่านทาง SMS นะคะ 4747700 ค่ะ
ครับ โอ้เจ้าเหลืองเราก็ไปขุดดิ เจ้าเหลืองเราก็ไปขุดดิ
ผมมีกับแกว่งแขนแกว่ง แกว่งแขน
เนี่ยเพื่อนผมเข้ามาแล้ว นี่ครับเพื่อนผม นี่ครับเพื่อนผมเข้ามาแล้ว เขาชื่อว่าปอนเกมเมอร์ปอนเกมเมอร์ครับ ผมจะไปรับเขา
อ้าวกูอยู่ไหนเนี่ย หลงทาง
ปอน
มีหลุมอยู่ มองไม่เห็น
เกิดเท่านี้ละ เข้าไปในพุ่มไม้อ่ะ
โอ้
วันนั้นนี่ เห็นแล้ว
เดี๋ยวไป
บอล
ฮะ
อยู่นี่
สวย ก็ตัดไม้ก่อน
นี่เด้อ ผมเป็นคนอีสานนะครับ พูดลาวได้นิดหน่อย
พูดไทยได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าพูดไทยไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ขออภัยด้วย มาทำไม กูไปขุดถ้ำที่กูเจอเมื่อกี้ก่อนนะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รอก่อนรอก่อน
พอดีผมปรับไม่มีผีนะครับ ผมกลัวของแตกที่คาดหาใหม่
ถ้าของแตกก็จะหัวร้อนนะฮะ
ผมหัวร้อนเกมเมอร์เลยอะ
หัวร้อนเดี๋ยวหัวร้อนของหาย เดี๋ยวหายของ
เดี๋ยวติดทอดก่อน
นี่แหละคุณซินคุณไหนแล้ว
ผมอยู่นี่
ไหนล่ะ
อยู่นี่เห็นทอดไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
หามาดู
ผมเจอแล้วว้าวบ้านมันสวยงาม
กว่าจะหามาเด้อมันยากอันนักแสนหนา ใช่ไหมน้อง
ผมขอเข้าบ้านก่อน บ้านคุณไม่มีไฟเลย
ผมลืมติดเพราะมันสว่าง ดูเดี๋ยวเราปรับสว่างให้
เดี๋ยว
กูยังไม่ไปทางนี้เลยลองไปดูก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
จ้า
เข้าไปเลย
Spawn monster เฮ้ย
อ่า
นี
ไม่
่ อู้เจออะไร
กล่องด้วยข้าว
เจออะไร ว้าวโอ้
Bye.
อะไร
Ambe.
เฮ้ยเหล็กครับเหล็กครับเหล็กครับ6 อันนะครับ อันนี้ครับขนมปัง ใยแมงมุมเอาไปให้หมดเลย แต่ไม่ต้องขุดหรอก spawn monster นี่ จะขุดหรือไม่ ปอน
ฮะ
ขุดไหม
ขุดเลยขุด ขุดเลย
ไม่เดี๋ยวเรามาปั๊มซอมบี้อะ
เออดีดีดีเหมือนกันเราจะได้มีข้าวกินไม่อดตาย
ดีไหม เราจะได้ปั๊
ปรับมีผีได้เลย
มซอมบี้แล้วก็
ปรับมีผีได้เลยเดี๋ยว
แค่นี้แหละ
หัวจะเอ้ยเดี๋ยวหัวอาหารเราจะได้ลดด้วย
ครับผมจะปรับระดับง่ายก่อน
โอเคผมพร้อมลงแล้วครับ ผมขอใช้เหล็กคุณหน่อย เผื่อเจอเด็กนะครับ
ชั่ว
โอเคผมกำลังไป โอ้ยหิวข้าวแล้ว อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวหิวข้าว คุณนี่เองว่าไงคุณซิน แนะนำ skin ฉันหน่อย
โอ้ skin เขานี่มันเป็น skin ค่าบาทหลวง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ได้เนื้อแล้ว ผมปั๊มซอมบี้เดี๋ยวผมไปครับอันนี้ก่อน เขาเรียกว่า spawn monster กินได้นะ เห็นไหมไม่ติดพิษ ภาคนี้มันเป็นภาคเก่ามันเป็นของก๊อปครับ
ขอไปนะครับ
ผมเลยเอามาเล่นมาสนุกดี
โอ้ยเจ็บ
เจ็บอยู่เหรอ
โอ้ย
ระวังซอมบี้น้อยเด้อ
เอ้ย มันเจ็บ
ซอมบี้ baby ผมถ้าเจอ Enderman นี่ผมเอ้ย Enderman นี่
อุด
อุดอุดเลยตายเลย เสียใจ
อุดเลย
อ้อ
ฉันเกือบตาย
มันมีภาคใหม่ด้วยภาค0 จุด อ้าว
0.1มีอยู่เหรอ อ้าว ทางตันทั้งนั้น
เอาที่ขุดไปดีกว่า
ผมมองไม่เห็
แล้วก็เอา
น
ตัดขนแกะเดี๋ยวไปเอาขนแกะให้ เดี๋ยวไปอันนี้ก่อน
ผมขอลงห้องหน่อยนะครับดูเดี๋ยวให้
เป็นตัวซ้ายเดียว
ฉันไม่ไหวค่ะ
เห็นเธอเดินมาเดินปีคนเดียว มีคนมาก็ช้าใช่ไหมตั้งแต่วันนี้เราก็ได้ปีกัน
เราเล่นครับ เพื่อนผม จังไรเกิน
เพื่อนผมมีจังไรแมน จังไรแมนจังไรแมนจังไรแมน
เออผมลงมาข้างล่างแล้วไม่มีไฟอ่ะ
ตัด บอลอยู่ไหนไม่มีไฟ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวหาคนแกะก่อน
ขุดดิน ฉันขุดดินลงข้างล่างอยู่
ด้านเทิง
มืดมืดมืด ผมไม่มีท็อต
เอาไม้17อัน
ขอ
ฐานก็มี
หน่อย ขอ
อย่าไปด้วยอย่าไปด้วย ขึ้นมาดิ
น่าเราจะลงมอดฮีโร่บายด้วย
ลงไม่เป็น
น่าจะสนุก
ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ เอาอาหารด้วย วิ่งบ่อย กินเนื้อซอมบี้มัน ช่างอร่อยกันเสียที เออ
ขอโทษหน่อย
เอ้ย
ว่า คืออะไร คืออัมดีอัม
คนละสองนะเนื้อไก่ อ๋อทำไมมึงติดพี่ทำไมกูไม่ติด
แม่งล้มที
อะ
โอ้ย ไอ้ที่เอาคืนไหม เสียใจไม่มีทอด
เอาผ้ามาหน่อยดิ พี่ชินเอาผ้ามาหน่อย
เออชินมึง
เอาผ้ามาหน่อย
ชิน ชิน นี่เป็นมึงเป็นคนไอ้นี่นะ ติดทอด โอเค
จบคลิปวะ เดี๋ยว part หน้า เรามา เข้ามา นะครับ part หน้าเราขอ part นี้ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้
ตัวหนักชิบหาย
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เออ เออ